วันนี้พี่ที่ Bee Acrylic ได้ส่งสินค้ามาให้ทดลองค่ะ นั่นก็คือสินค้าตัวใหม่เป็นสีโปสเตอร์จาก Bee Acrylic เป็นสีโปสเตอร์ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้นานแนะนำว่าต้องเขย่าก่อนใช้นะทุกคน เพราะว่าน้ำกับสีจะแยกชั้นกันอยู่ ราคาเขาคือดีมากๆทุกคนถ้าเทียบกับตัวในตลาดก็คือของเขาดีเลย ตัวโทนสีก็ถือว่าใช้ได้นะ จะมีความสดใสคมชัดที่ได้มาก็จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันจ้าจะเป็นตัวแม่สีนะคะ ตัวนี้สามารถผสมกันใช้งานได้เลย มีความเหมือนสีกลอสก็สีน้ำสีอะคริลิกค่ะเราจะมีความทึบแสง feel คล้ายๆสีอะคริลิก แต่จะมีความเกลี่ยสีได้ง่ายนะคะเหมือนสีน้ำเลย ใครเคยใช้สีโปสเตอร์มาก่อนหน้านี้ ก็คงจะทราบกันดีใช่ไหมคะว่าใช้ไม่ยากเลย ที่สำคัญก็คือราคาดีๆในท้องตลาดที่ใช้กันมากๆ ก็จะเป็นสีโปสเตอร์ของแบรนด์ซากุระค่ะ แต่ Bee Acrylic เนี่ยจะเป็นเจ้าใหม่เลยใครอยากไปหาลองใช้ก็ไปหาตามกันดูนะ สินค้าใหม่ของเขาก็คือตัวนี้แหละค่ะ มีให้เลือกมากกว่า 20 สี แต่พี่นะคะใช้ตัวแม่สีเนี่ยค่ะเป็นหลัก ใครผสมสีเก่งๆก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะ เอา 6 สีนี่แหละค่ะไปใช้บอกเลยว่าก็เลิศแล้ว ใครเคยใช้บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า